วันนี้มาหลายตัวครับทุกท่าน ไอตัวนี้เห็นผมแล้วครับ เดินเลี่ยงไปแล้วนะครับผม ลงนะฮะ ลงมาล่างนี่นะครับ อีกตัวนึงกินอยู่นานแล้วนะผมผมไม่เห็นคือกินเงียบๆอ่ะนะครับ ถ้าเจ้าตัวบนนะไม่ลงมาผมผมไม่เห็นเลยนะ อันนี้ต่ำอยู่แค่ ป่าพงนะครับ ไม่มีเสียงร้องนะครับผม นอกจากเขาจะบินไปอย่างเงี้ยนะครับถึงจะมีเสียงร้องนะ เสียงนกเอี้ยงครับผมเยอะแยะเลย เอี้ยงดำนะ ซุ่มเฝ้าถ่ายครับผมประมาณสัก หกเจ็ดนาทีนะครับ มีหลายท่านถามผมอยู่แถวไหนนะครับผมชานเมืองนะครับผม ออกไปนอกเมืองก็มีเยอะแยะนะครับนกแก้วชนิดนี้นะครับ บางทีก็จะอยู่ต้นไม้สูงหน่อยนึงอันนี้ออกมาหากินนะครับผมแต่รังโพรงไม่ได้อยู่แถวนี้นะห่างบ้านผมไปประมาณสัก โลนึงนะครับกิโล กิโลนึงได้อยู่นะครับมีกลุ่มต้นยางอ่า จะมีโพรงต้นยางอยู่นะครับ แถวกิโลสองนะครับผมอันนั้นนะมีมีโพรงมีลูกนะครับ แต่ก็ไม่มีใครไปยุ่งนะครับ ไปทางปากดงก็มีนะครับนกแก้วเยอะแยะเลยนะครับทั้งรวมทั้งนก กระลิงด้วยนะครับผมกระลิงจะตัวเล็กอันนี้เป็นแก้วแขกนะครับผม นกแก้วแขกหรือว่านกแขกเต้านะ พอดีเลยมากินหลังบ้านเนี่ยทุกวันนะครับวันนี้ได้ภาพดีสุดเลยนะครับ มันสวยนะครับผม <laughs> ก็ขอบคุณนะครับผมทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะฮะอาจจะลงผึ้งบ้างนะครับผม ช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยได้ออกป่าเพราะว่า น้ำผึ้งมันไม่ค่อยมีแล้วอีกอย่างหนึ่งทางผึ้งทางบ้านผมอ่ะมันน้อยนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ออกหาว่างก็ พอนกมาก็ ถ่ายนกให้ชมนะครับ อย่าเบื่อกันนะครับผมเพราะว่าอาชีพผมก็คือการตีผึ้งแต่สัตว์อื่นเนี่ยไม่ล่านะฮะ พวกสัตว์อย่างอื่นนะผมจะไม่ยุ่งเลยนะครับผมอย่างนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคนชอบชอบแบบนี้นะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ